ทำไมบางคนนะคะ เราบางคนจึงสูญเสียการรักษาโรคที่เคยมี นะคะทำไมบางคนเคยหายแล้วและกลับมาเป็นอีกนะคะ ดังนั้น อี ดับเบิลยู Kenyon นะคะ ได้เขียนไว้ในหนังสือเรื่องพระเยซูผู้ทรงบำบัดรักษานะคะ Jesus the Healer นะคะว่าเป็นเวลาหลายปีมาแล้วที่ผมนั้นรู้สึกแปลกประหลาดใจนะคะ เพราะว่าผมนั้นไม่อาจจะเข้าใจว่าทำไมผู้คนได้รับการรักษาโรคแล้วก็ได้ประจักษ์ถึงการปลดปล่อยอย่างสมบูรณ์แล้วนั้น ควรจะเป็นโรคเหล่านั้น กลับมากลับมาเป็นซ้ำอีกนะคะ ผมเชื่อว่าผมได้รับคำตอบแล้วว่าความเชื่อของพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้อยู่ในพระคำของพระเจ้า แต่ว่าอยู่ในหลักฐานแห่งความรู้สึก ผมหมายความว่าอย่างไรที่พูดว่าหลักฐานแห่งความรู้สึก ผมหมายถึงหลักฐานทางสายตา การได้ยินและความรู้สึกของเขาเอง พวกเขาเหมือนคนป่วยบางคนที่มาหาองค์จอมเจ้านาย พวกเขาได้ยินว่า พระเยซูได้ทรงรักษาเพื่อนบางคนของเขา พวกเขาก็พูดว่าถ้าฉันสามารถเข้าถึงพระองค์ได้ ฉันก็จะได้รับการรักษานะคะ ขณะที่พวกเขาเข้าใกล้พระองค์นั้น พวกเขาก็เห็นคนอื่นๆได้รับการรักษา คนตาบอดก็เห็นได้ คนหูหนวกก็ได้ยินนะคะ พวกเขาก็ร้องเสียงดังเพื่อขอการแบ่งปันพระพรนั้น แล้วก็ได้รับการรักษา มีหลายคนที่มาหาเราเพื่อจะรักษาโรค เพราะพระบิดาได้ทรงพระกรุณารักษาคนอื่นมากมายผ่านทางการรับใช้ของเรา หลายคนไม่มีเวลาที่จะได้รับคำสอนนะคะ หมายถึงว่าไม่เคยได้นั่งเรียนพระคัมภีร์นะคะ พวกเขาไม่มีความสนใจในพระคัมภีร์ไบเบิลเลย พวกเขาไม่มีความต้องการพระวจนะเลย ทุกคนทุกสิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือแค่การรักษาโรคนะ นั่นคือการปลดปล่อยเพื่อตัวเขาเอง เราอธิษฐานเผื่อพวกเขา และพวกเขาก็ได้รับการรักษาในช่วงขณะหนึ่ง พวกเขาก็กลับมาพูดว่า อืม ไม่เข้าใจเลยอ่ะ การรักษานั้นทำไมมันไม่ถาวร อาการทุกอย่างทำไมกลับมาเป็นอีกนะคะ ความยากลำบากมันอยู่ที่ไหนล่ะ ความยากลำบากอยู่ตรงนี้ค่ะ นั่นคือพวกเขาไม่มีความเชื่อในพระคำของพระเจ้า พวกเขาไม่รู้อะไรเลย เกี่ยวกับพระวจนะในเรื่องของการรักษาโรคเลย ความเชื่อของเขานั้นอยู่เพียงแค่ในตัวบุคคลหรืออยู่ในตัวคนอื่น แต่ไม่ได้อยู่ในพระคำของพระเจ้า พระคัมภีร์ไบเบิลประกาศว่า ด้วยบาดแผลของพระองค์ เราจึงได้รับการรักษาให้หาย ขอให้ดูคำอธิบายนี้นะคะ คือชายคนหนึ่งมาหาผู้รับใช้พระเจ้าด้วยอาการเจ็บปวดมาก ที่หัวเข่าข้างหนึ่ง หมอหลายคนบอกว่าเขาจะต้องตัดขาข้างนั้นทิ้ง เขาได้รับการรักษาให้หายในทันทีที่ผู้รับใช้พระเจ้าอธิษฐานเผื่อ ห้าหรือหกวันต่อมาขณะที่เขาเดินอยู่บนถนนจู่ๆนะคะความเจ็บป่วยของเขามันก็กลับมาอีกแล้วเขาก็พูดว่า นี่มันเป็นไปไม่ได้ฉันได้รับการรักษาด้วยบาดแผลของพระองค์แล้วในพระนามของพระเยซูความเจ็บป่วยจงออกไปจากเข่าของฉันชายคนนั้นตั้งมั่นอยู่บนพระคำของพระผู้เป็นเจ้าและความเจ็บป่วยก็หายไปไม่เคยกลับมาอีกเลย คนอื่นๆยอมรับหลักฐานถึงความรู้สึกของพวกเขานั่นคือสิ่งที่พวกเขาสามารถเห็นรู้สึกหรือได้ยินพวกเขาสูญเสียการรักษาโรคเนื่องจากไม่มีการหยั่งรากลงไปในดินนั่นเองนะคะอย่างที่พระเยซูได้ตรัสในคำอุปมาเรื่องการหว่านพืชนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ นี่เป็นเป็นสาระสำคัญมากๆแล้วมันก็เกิดขึ้นกับหลายๆคนด้วยนะคะความเชื่อที่แท้จริงคืออะไรการต่อสู้ของเราเป็นการต่อสู้แห่งความเชื่อทุกวันนี้นะคะนั่นคือเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือด แต่เราต่อสู้กับพวกภูตผีที่ครอบครองพวกภูตผีที่มีอำนาจพวกภูตผีที่ครองพิภพในยุคมืดนี้ต่อสู้กับพวกวิญญาณชั่วในสวรรคสถานพี่น้องสามารถไปเปิดเพิ่มเติมได้ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบสองนะคะ แต่ถ้าว่าข่าวดีก็คือเรามีชัยเหลือล้นโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์องค์ผู้เป็นเจ้าของเรานะในโรมบทที่แปดข้อสามสิบเจ็ด เราพูดเหมือนกับเปโตรที่ประตูพระวิหารนั้นว่าในพระนามของพระเยซูชาวนาซาเรตจงลุกขึ้น เราพูดเหมือนเปาโลตอนที่เขาขับผีจากหญิงวิกลจริตคนนั้นว่าในนามพระเยซูเราสั่งเจ้าให้ออกจากนาง เราควรจะขอบคุณพระองค์ผู้เป็นเจ้าสำหรับสิทธิอำนาจนี้จงพูดอย่างนี้ว่าแน่ทีเดียว ท่านได้แบกความเจ็บป่วยของเราไปของเราทั้งหลายและหอบความเจ็บไข้ของเราไปและจงพูดอย่างนี้เสมอว่านั่นคือบาดแผลของพระองค์เราจึงได้รับการรักษาให้หายนะคะพี่น้องจงยอมรับสิ่งนี้แทนที่จะยอมรับความเจ็บป่วยหรือความเจ็บปวดในร่างกายพระองค์ทรงแบกความเจ็บปวดทั้งหมดนั้นนะคะ นะจงยอมรับการรักษานี้แทนที่จะยอมรับโรคภัยของคุณพระองค์นั้นทรงรับโรคภัยนั้นไปหมดแล้วนะความเชื่อที่แท้จริงมักจะยึดมั่นอยู่ในการยอมรับพระคำของพระเจ้า ขณะที่ความรู้สึกบนร่างกายของเรานั้นยึดมั่นอยู่กับการยอมรับความเจ็บป่วยและอาการต่างๆของโรค ถ้า ผมนะคะพระเจ้าบอกว่าผมยอมรับหลักฐานทางกายภาพแทนที่จะยอมรับพระคำของพระองค์ผมก็ลบล้างพระคำของพระองค์ในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวผมเองแต่ผมนั้นยึดมั่นในสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสนั่นคือโดยบาดแผลของพระองค์ฉันจึงได้รับการรักษาให้หายพี่น้องพี่น้องต้องหัดในการที่จะอ้างพระสัญญาของพระเจ้าในชีวิตส่วนตัวนะคะเหมือนมันก่อนที่คุณดาน่านะคะอ้างพระสัญญาของพระเจ้าจนกระทั่งคุณพ่อซึ่งตับนั้นได้เน่าแล้วนะคะจนตอนหลังมาคุณหมอก็ประหลาดใจว่ามันหายไปไหนหายได้ยังไงนะคะพี่น้องวันนี้พี่น้องต้อง หัดในการที่จะอ้างพระสัญญาของพระเจ้าด้วยตัวพี่น้องเองนะคะดังนั้นด้วยบาดแผลของพระองค์ฉันจึงได้รับการรักษาให้หายนะผมยังคงสารภาพการยอมรับนั้นแม้อาการทั้งมวลที่ปรากฏอยู่จะเป็นทางตรงกันข้ามก็ตามนะทุกครั้งที่คุณสารภาพความอ่อนแอและความล้มเหลวคุณก็กำลังพูดอวดอ้างว่าศัตรูนั้นมันใหญ่กว่าพระบิดาของคุณคุณกำลังทำลายความเชื่อมั่นของคุณเองที่มีต่อพระคำของพระเจ้าจงศึกษาพระคำของพระเจ้าจนกระทั่งคุณรู้ว่าสิทธิของคุณเนี่ยมันคืออะไรนะจากนั้นก็ยึดมั่นต่อการยอมรับของคุณหลายคนพยายามจะยอมรับโดยปราศจากรากฐานดังนั้น พี่น้องนี่แหละคือจุดอ่อนนะศัตรูจึงโบยตีเขาอย่างหนักพระเยซูตรัสว่ามีพระคัมภีร์เขียนเอาไว้ว่าแล้วซาตานก็พ่ายแพ้ไปทุกครั้งนะคะคุณก็เหมือนกันนะคะจงพูดว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าแล้วก็เสริมว่าด้วยบาดแผลของพระองค์ฉันจึงได้รับการรักษาให้หายพระองค์ได้ทรงแบกความเจ็บไข้ของเราทั้งหลายและหอบความเจ็บป่วยของเราไปนะพวกเขาชนะพญามารด้วยพระโลหิตของพระเมสสโปดกนะวิวรณ์บทที่สิบสองข้อสิบเอ็ดนะคะความเชื่อแบบคริสเตียนหรือคริสตศาสนาก็คือการยอมรับนั่นเองนะคะจงยอมรับการงานที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำสำเร็จแล้วจงยอมรับว่าพระองค์ประทับนั่งอยู่ตรงเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาจงยอมรับว่าพระองค์ทรงไถ่คุณอย่างสมบูรณ์แล้วจงยอมรับว่าคุณนั้นเป็นลูกของพระองค์จงยอมรับสิทธิอำนาจเหนือมารซาตานที่พระเยซูคริสต์ประทานให้แก่คุณนี่แน่ เราได้ให้พวกท่านมีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธิอำนาจของศัตรูไม่มีสิ่งใดจะมาทำอันตรายพวกท่านได้นะคะอยู่ในลูกาบทที่สิบข้อสิบเก้านะคะใกล้จบแล้วนะคะจงยอมรับสิ่งนั้น จงจงยอมรับว่าคุณมีอำนาจเหนือมารซาตานจงเชื่อว่าคุณเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตคุณเหนือมารซาตานคุณเป็นนายเหนือมันและมันจะต้องรู้อย่างนั้นด้วยมันไม่สามารถครอบครองเหนือคุณได้อีกต่อไปจงยอมเชื่อในสิ่งนี้จงเชื่อพระคำของพระผู้เป็นเจ้าจงกล้าหาญในความจริงแห่งพระคำจงยอมรับเพียงสิ่งที่พระเจ้าตรัส จงเก็บรักษาการยอมรับนั้นไว้นั่นคืออย่าเปลี่ยนแปลงไปมาวันเว้นวันกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเป็นคนอ่อนแอเดี๋ยวก็เข้มแข็งเดี๋ยวก็อ่อนแอนะคะพี่น้องจงปล่อยให้พระคำของพระเจ้านั้นมีชีวิตอยู่ในคุณแล้วคุณก็ดำรงอยู่ด้วยพระวจนะที่มีชีวิตนี้นะคะพี่น้องฮาเลลูยาข่าวดีข่าวประเสริฐนะคะพี่น้องขอย้ำอีกครั้งนะคะพี่น้องว่าเราเป็นผู้พิชิตเราชนะแล้วนะคะอ้างพระสัญญาของพระเจ้าต่อโรคภัยไข้เจ็บต่อโรคระบาดทั้งสิ้นทั้งปวงที่เราเจอในเวลานี้นะคะไม่มีอะไรทำอันตรายเราได้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ